มอไซค์ใครอยู่ข้างนอกสองคันเอ่ยไม่ล็อกคอ ว่ามอไซค์คันนู้นไม่ล็อกคอคันนี้ไม่ล็อกคอคันนี้ไม่ล็อกคอ เมื่อกี้ผมเห็น คือเมื่อกี้ผมเห็นมอไซค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนวัยรุ่นสองคน จอดอยู่ตรงมุมนี้
อ๋อใช่
ใช่ครับ
ผมก็นึกว่าอะไร
รู้จักไหม
ไม่รู้จักแต่ว่า
คือเพราะฉะนั้นรถสองคันสามคันเนี้ยมีโอกาสที่จะหายได้ตลอดเวลา มันถีบกันไป คือถ้าจอดข้างนอกต้องล็อกคอมั่นใจว่า ไม่ทำวัยรุ่นไม่สามารถถีบออกไปได้
ขอบคุณค่ะ